สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศรีปัญญารชุนเช่นเคยนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะถ้าจะถามว่า อวัยวะใดของร่างกายนะคะที่มีความสำคัญมากที่สุดนะคะปอยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงมีคำตอบที่เหมือนกันนะคะก็คงจะตอบว่ามันก็น่าจะเป็นหัวใจนะคะเพราะจริงไหมคะเพราะว่าหัวใจของคนเราเนี่ยค่ะเป็นอวัยวะที่ ต้องทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลยนะคะไม่มีวันพักเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของเราหยุดเต้นนะคะนั่นก็หมายถึงการสิ้นสุดของการมีชีวิตของเราด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อ ถ้าเรารู้ว่าหัวใจมีความสำคัญแบบนี้แล้วนะคะการดูแลหัวใจให้แข็งแรงก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เรามารู้จัก หัวใจกันหน่อยนะคะว่าหัวใจเนี่ยประกอบด้วยอะไรนะคะคือหัวใจเนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นกล้ามเนื้อนะคะที่มีขนาดประมาณเท่ากำปั้นของเรานี่เองนะคะแล้ว หัวเจ้าหัวใจนี้ก็จะอยู่ตรงใต้กระดูกหน้าอกของเรานะคะตำแหน่งก็อยู่จะตรงบริเวณหน้าอกที่ค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อยนะคะ แล้วหัวใจของเราเนี่ยก็แบ่งเป็นสี่ห้องนะคะก็คือมีสองห้องบนแล้วก็สองห้องล่าง หัวใจมีหน้าที่อะไรคะหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดโลหิตนะคะก็คือสูบฉีดเลือดของเราเนี่ยนะคะเพื่อที่จะนำออกซิเจนแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยเอ่อ ส่งไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะหัวใจซีกขวาของเราเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่รับ เลือดหรือรับโลหิตที่ใช้แล้วนะคะที่ร่างกายใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็พอรับเข้ามาเราก็จะสูบสูบฉีดไปยังปอดนะคะเพื่อที่จะเหมือนไปฟอกกันนะคะแล้วก็โลหิตที่มีออกซิเจนจากปอดเนี่ยก็จะไหลกลับเข้ามาที่หัวใจทางด้านซ้ายแล้วก็ทำหน้าหัวใจก็ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดที่ มีออกซิเจนที่เลือดที่ดีแล้วหรือธาตุอาหารต่างๆที่เมื่อกี้บอกเนี่ยไปยังเส้นเลือดใหญ่แล้วก็ไปทุกส่วนต่างๆของร่างกายนะคะหัวใจเราเนี่ยค่ะ ปกติแล้วก็จะเต้นอย่างสม่ำเสมอนะคะเราก็จะรู้สึกได้นะคะแต่ความเร็วช้ามันก็จะเปลี่ยนไปตามกิจวัตรประจำวันที่เราทำอยู่ โดยปกติค่ะหัวใจของคนเราเนี่ยค่ะจะเต้นประมาณเจ็ดสิบสองครั้งหรือต่อนาทีหรือประมาณเฉลี่ยนะคะ หกสิบถึงหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเดินเร็วขึ้นนะคะ หรือว่าว่าเราทำกิจกรรมอะไรที่ตื่นเต้นเนี่ยหัวใจอาจจะเต้นเร็วขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีก็ได้นะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าเราแบบทำกิจกรรมหนักๆเช่นออกกำลังกายวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ เรามาสังเกตดูเหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดนักกีฬาที่ ที่เป็นนักกีฬาเอ่ออาชีพนะคะหรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ชีพจรที่เต้นเนี่ย เราพบได้ว่าชีพจรเขาจะเต้นจำนวนน้อยครั้งกว่าคนปกตินะคะอยู่ที่อาจบางคนนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็คือเป็นเรทของอัตราการเต้นของหัวใจที่ช้าลงนะคะแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่นักกีฬาแต่มีอัตราการเต้นของหัวใจที่ช้าเหมือนนักกีฬาเนี่ยนะคะเราเราจะมองว่ามันไม่ปกตินะคะภาวะนี้อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะก็คือเราเรียกว่าเป็นกรณีของหัวใจเต้นช้านะคะที่ถ้าเต้นช้าแล้วเกิดอะไรขึ้นเต้นช้ามันก็จะทำให้ เอ่อหัวใจเนี่ยไม่สามารถที่จะสูบฉีดเลือดหรือนำออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะ ต่างๆในร่างกายได้อย่างเพียงพอนะคะ ในแต่ละวันค่ะท่านผู้ฟังคะหัวใจเราเนี่ยจะเต้นประมาณถึงเท่าไหร่รู้ไหมคะหนึ่งแสนครั้งนะคะแล้วก็สูบฉีดโลหิตที่หมุนเวียนอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยประมาณ แปดพัน ลิตรนะคะ ทีนี้อวัยวะต่างๆเนี่ย ของเราเนี่ยจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้หรือไม่นะคะก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของหัวใจนี่แหละค่ะแล้วก็หลอดเลือดต่างๆที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวขับเคลื่อนนะคะเป็นเหมือนถนนนะเนาะที่จะส่งพวกเอ่อเม็ดเลือดแดงที่มีออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทีนี้หัวใจมันก็เปรียบเสมือนอะไรคะเหมือนเครื่องสูบเนาะที่สูบฉีดตัวเลือดต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงร่างกายนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของเราอาจจะเกิดความเสื่อมแล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดความเสื่อมจากอายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือเรียกว่าเสื่อมตามวัยเนี่ยแหละค่ะหรืออาจจะเสื่อมจาก โรคบางโรคที่เราเป็นอยู่นะคะหรืออาจจะเสื่อมจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการที่เราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองทำให้อาจจะมีโรคประจำตัวบางโรคนะคะเช่นโรคเบาหวานความดันโรคอ้วนหรือบางคนอาจจะสูบบุหรี่ดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะก็ล้วนมีความสำคัญหรือมีส่วนสำคัญที่จะทำให้หัวใจเราไม่แข็งแรงหรืออาจจะเกิดโรคหัวใจตามมาได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือว่าคนที่อายุสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยนะก็ ถือว่าเป็นช่วงวัยหนึ่งที่หัวใจทำงานมาพอสมควรแล้วนะคะก็ควรจะต้องหันมาดูแลหัวใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะเราไม่มีหัวใจเทียมเปลี่ยนนะคะคือหมายถึงว่าเราไม่มีอะไรที่แบบสามารถที่จะหาได้ง่ายๆนะคะถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวพอสมควรเลยนะคะทีนี้เรามาดูกันนิดนึงค่ะท่านผู้ฟังว่าปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดอาการหัวใจ ไม่แข็งแรงนะคะหรือหัวใจวายมีอะไรบ้างนะคะบอกอันแรกก็คือในเรื่องของการที่เรามีไขมันสูง หรือแม้กระทั่งคนที่สูบบุหรี่ดื่มเหล้านะคะหรืออาจจะมีโรคเรื้อรังอย่างเมื่อกี้ที่เคยบอกว่าเป็นเบาหวานความดันหรือคนอ้วนนะคะที่มีน้ำหนักเกินนะคะมีค่าน้ำหนักที่เกินกว่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาทางด้านจิตใจเช่นมี โรคซึมเศร้ามีความเครียดต่อเนื่องสะสมนะคะหรือบางทีมันก็อาจจะเกิดจากพันธุกรรมก็ได้นะคะทีนี้สำหรับคนที่มี ความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะคะที่อาจจะส่งผลร้ายหรือส่งผลเสียต่อหัวใจเนี่ยนะคะ หัวใจจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างนะคะเรามาดูกันนะคะอันแรกที่อาจจะพบพบเจอเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยก็คือเรื่องของหัวใจขาดเลือดนะคะ เราจะได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะเรื่องหัวใจขาดเลือดเนี่ยแล้วคนไทยเราก็เป็นกันมากด้วย เป็นสาเหตุในการเสียชีวิตที่ติดอันดับหนึ่งในสี่ของคนไทยรวมถึงประชากรโลกด้วยนะหัวใจขาดเลือดนี่เป็นอันตรายมากมันไม่เกิดจากอะไรคะมันเกิดจากหลอดเลือดที่แข็งตัวอาจจะแข็งตัวเพราะว่ามีไขมันสะสม ในผนังผนังหลอดเลือดค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้หลอดเลือดตีบถูกไหมเวลาที่หัวใจสูบฉีดแล้วเนี่ยเลือดมันก็ไม่สามารถที่จะไหลเวียนไปตามถนนที่เมื่อกี้เราบอกก็คือเส้นเลือดต่างๆเนี้ยไปได้เพราะฉะนั้นก็เกิดปัญหาในเรื่องของการเอ่อที่มีหัวใจขาดเลือดได้นะคะ หัวใจขาดเลือดนี่อาจจะเกิดจาก ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสิ่งที่เป็นภายนอกนะคะเช่นอายุ เพศพันธุกรรมนะคะหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่เมื่อกี้ออกบอกไปแล้วนะคะ รวมถึงขาดการออกกำลังกายอันนี้ก็มีส่วนด้วยนะคะ เรื่องที่สองที่เป็นปัญหาหัวใจที่เราพบกันมากก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะคะหรือที่เรารู้จักกันว่าหัวใจวายนะคะอันนี้เกิดจากอะไรอันนี้ก็เกิดจากลิ่มเลือดที่ไปอุดตันหลอดเลือดทำให้เลือดไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงหัวใจได้ทีนี้กล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนที่เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงได้เนี่ยก็เกิดการตายเฉียบพลันนะคะก็คือหัวใจเบียบบีบเลือดไม่ได้เนี่ยนะคะเลือดเข้าไปเลี้ยงในในพื้นที่ส่วนนั้นได้น้อยลงโรคนี้ทำให้เสียชีวิตได้มากเลยนะคะรวมโดยเฉพาะผู้สูงอายุทั้งหลายที่มีภาวะของเส้นเลือดที่ไม่ค่อยแข็งแรงติดตันอยู่แล้วนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะคนที่ชอบสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ออกกำลังกายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องด้วยเช่นกันนะคะอีกโรคหนึ่งนะคะที่เป็นกันบ่อยเกี่ยวกับหัวใจก็คือภาวะหัวใจเต้นผิดปกตินะคะอันนี้ก็เป็นอาการที่พบได้เยอะเหมือนกันนะคะก็คือหัวหัวใจเนี้ยมันเต้นไม่เป็นจังหวะตามธรรมชาตินะคะอาจจะเร็วไปหรือช้าไปนะคะก็คือทำให้การสูบฉีดของเลือดไปยังอวัยวะต่างๆเนี้ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะภาวะหัวใจเต้นผิดปกติเนี้ยถือว่าเป็นโรคหัวใจที่เราพบได้บ่อยอีกโรคหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่พบเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะจริงๆเนี่ยในช่วงวัยต่างๆก็พบได้เหมือนกันนะคะก็จะส่งผลอะไรต่อร่างกายก็จะทำให้คุณภาพการใช้ชีวิตเนี่ยเอ่อลดลงนะคะก็จะทำให้เหนื่อยง่ายนะคะหรือมีความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน เราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจหรือเปล่านะคะวิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ออกกำลังนะคะ หรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเหนื่อยง่ายกว่าปกตินะคะ คือเดินเร็วหรือออกกำลังกายอะไรเล็กๆน้อยๆก็มีความรู้สึกว่า เหนื่อยแล้วนะคะ เดินขึ้นกระไดลงกระไดสองสามชั้นก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องเอ่อมาลองดูนิดนึงนะคะ ว่าเรามีปัญหาอะไรกับหัวใจหรือเปล่า หรือสังเกตได้ง่ายๆ คือเวลาที่เราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันหายใจไม่เต็มอิ่มนะคะ หายใจแบบ เอ่อไม่เหมือนต้องใช้แรงมากๆนะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราหายใจลำบากนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องสังเกตดู หรือในบางคนค่ะ อาจจะมีสัญญาณเตือนเช่นรู้สึกเจ็บหน้าอกนะคะ โดยเฉพาะบริเวณกลางหน้าอกหรือด้านซ้ายที่เป็นบริเวณตำแหน่งที่ตั้งของหัวใจเนี่ย คือเจ็บมากเจ็บมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะ เอ่อนั่งเฉยๆได้นะคะ นอนก็ไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้ รู้สึกว่าหายใจเหนื่อยหอบอยู่ตลอดเวลานะคะ บางคนก็จะหายใจหอบนะคะ บางทีเวลาตอนกลางคืนก็ต้องลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาเพราะหายใจหอบ บางคนมีอาการใจสั่นนะคะ ในบางช่วงเวลาจะรู้สึกว่าใจสั่นทั้งที่นั่งอยู่เฉยๆหรือไม่ได้ทำกิจกรรมอะไร หรือบางคนอาจจะมีอาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติไปก็ได้นะคะ หรืออาการข้างเคียงที่บ่งบอกได้ก็เช่นอาการ อาจจะเป็นขาบวมเท้าบวมโดยไม่มีสาเหตุนะคะ ปลายมือปลายเท้าบวมนะคะ ริมฝีปาก ริมฝีปากมีมีสีเข้ม มีสีเขียวเข้มคล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งที่จะพบมากเลยเป็นอาการเตือนนะในผู้สูงอายุก็คืออาการอ่อนเพลียอาจจะมีบางคนอาจจะมีเวียนศีรษะนะคะ คลื่นไส้อาเจียนหรือเบื่ออาหาร ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ท่านผู้ฟังว่าถ้าเราไม่อยากเป็นโรคหัวใจ เราต้องหันมาเริ่มดูแลตัวเองอย่างจริงจังเนี่ยนะ เพราะจริงๆแล้วค่ะ อย่างที่เมื่อกี้บอกสาเหตุเนี่ย ที่ทำให้เกิดโรคหัวใจหลักๆเลยเนี่ยนะคะ ก็คือพฤติกรรมของเรานั่นเองนะคะ พฤติกรรมที่เราไม่ได้ดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดีเท่าที่ควรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเราจะป้องกันไม่ให้เราเกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจที่อาจจะเป็นได้นะคะ เราควรจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่สำคัญเมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือในเรื่องของการ ปรับพฤติกรรมนะคะ ถ้าใครสูบบุหรี่ก็งดสูบบุหรี่ซะนะคะ ถ้าใครดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็ลดการดื่มแอลกอฮอล์หรืองดไปเลยก็ได้นะคะ ใครที่ชอบดื่มชากาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็ลดลงในปริมาณที่เหมาะสมอย่าดื่มมากเกินไป เพราะพวกนี้มีปัญหาต่อหัวใจทั้งนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่เป็นอาหารรสที่มีแป้งนะคะ ที่มีน้ำตาลนะคะ หรืออาหารรสจัดทั้งหลายนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่มีโซเดียมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไขมันนะคะ อาหารที่มีไขมันสูงเนี่ยควรจะต้องลดโดยเฉพาะหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์นะคะ เพราะไขมันทรานส์เนี่ยเป็นไขมันที่ เอ่อมีคุณสมบัติที่ ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะส่งผลเสียต่อหลอดเลือดของหัวใจนะคะถ้าเราทานมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้หลอดเลือดหัวใจเนี่ยเสื่อมนะคะหรือทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานได้ดีนะคะนี่ไขมันทรานมาจากไหนนะคะเรารู้กันอยู่หลายครั้งที่พูดกันไปแล้วนะคะก็คือมาจากพวกขนมนมเนยนะคะที่เอามาทำมาการีนนะคะพวกพวกที่เนยเทียมต่างๆนะคะหรือครีมเทียมนะคะที่พวกนี้เอามาใช้ทำเป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆนะที่เราชอบทานกันอร่อยๆเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์คืออะไรก็คือผักผลไม้ที่มีกากใยนะคะแล้วก็ควบคุมน้ำหนักให้ดีค่ะใครที่มีน้ำหนักเกินนะคะก็ต้องลุกขึ้นมาลดน้ำหนักกันแล้วนะคะก็อาจจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะที่สำคัญก็คือพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะเราบอกกันอยู่ตลอดนะคะนอนหลับให้ได้วันละเจ็ดชั่วโมงนะคะคือถ้าเป็นไปได้นะคะแล้วก็เวลาที่เรานอนหลับเนี่ยมันเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อต่างๆที่เราใช้งานมาเนี่ยมันได้พักด้วยถึงแม้หัวใจจะไม่ได้พักทำงานอยู่แต่หัวใจก็จะทำงานน้อยลงนะคะมันก็จะทำให้หัวใจมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะขจัดความเครียดให้ให้ได้เลยนะคะไม่ว่าสุขภาพเราร่างกายเราจะแข็งแรงแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าเราเครียดนะโดยเฉพาะใครที่เครียดเรื้อรังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานชีวิตครอบครัวนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะมีอารมณ์เศร้าเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคือมีความเสี่ยงในการเพิ่มเอ่อปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าเลยนะถ้าเทียบกับคนปกตินะคะแล้วที่สำคัญค่ะตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างน้อยปีละครั้งโดยเฉพาะคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็ต้องควรจะต้องไปตรวจร่างกายทุกครั้งแล้วถ้าเกิดว่ามีอาการอะไรอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเจ็บหน้าอกหรือมีอาการบ่งชี้เกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะคะก็อย่า ปล่อยทิ้งนะคะอย่าละเลยนะคะก็ไปพบคุณหมอนะคะหรือปรึกษาแพทย์ทันทีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อพฤติกรรมหรือวิธีการที่เราจะดูแลหัวใจของเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้ให้แข็งแรงได้นะคะมีอยู่สองอย่างก็คือที่สำคัญก็คือเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็อาหารนะคะเรามาดูในเรื่องของการออกกำลังกายก่อนนะคะว่าเราจะออกกำลังควรจะออกกำลังกายยังไงนะคะเพื่อช่วยให้หัวใจของเราเนี่ย มีความแข็งแรงนะคะช่วยทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยอยู่ในอัตราการเต้นที่ปกตินะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะอันนี้เป็นพฤติกรรมที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้วันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะก็คือการเดินค่ะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราเทียบคนไทยหรือคนไทยเราเองนะคะกับคนต่างชาตินะคะโดยเฉพาะคนทางฝั่งตะวันตกนะคะประเทศทางฝั่งยุโรปหรือตะวันตกเนี่ย เราจะสังเกตว่าหรือแม้กระทั่งเทียบกับคนญี่ปุ่นนะคะคนไทยเราอะขี้เกียจเดินนะท่านผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูนะคะคือ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยหลายอย่างนะคะอย่างเช่นคนไทยเราเนี่ยอาจจะบอกว่าอากาศบ้านเรามันร้อนเนาะคือเวลาเดินไปไม่เท่าไหร่ก็เหงื่อออกรวมถึงอาจจะบอกว่าสภาพถนนหนทางของบ้านเราเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อคนไทยก็จะนิยมนั่งรถนะคะนั่งรถกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะไม่ว่าจะไปไกลไปใกล้นะคะก็จะนั่งรถบางคนก็นั่งรถยนต์บางคนก็ ถีบ จักรยานนะถีบจักรยานก็ยังดีนะบางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการเดินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถที่จะเดินต่อเนื่องอย่างน้อยสามสิบนาทีนะคะก็จะทำให้เราสามารถเหมือนกับเราได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ค่ะคือถ้าใครที่เอ่อไปทำงานนะคะหรือไปธุระที่ไหนอาจจะลองเปลี่ยนจากการขึ้นรถนะคะไปเดินออกเดินเดินแทนนะคะไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเราได้ออกกำลังของกายไปด้วยในตัวเลยนะคะ การออกกำลังกายอีกอีกวิธีหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเลยนะคะก็คือการวิ่งค่ะจริงๆการวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ไม่ต้องลงทุนอะไรสักเท่าไหร่เลยนะคะแล้วก็ช่วยในการกระตุ้นหัวใจได้อย่างดีเลยช่วยในการทำให้หัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้แข็งแรงขึ้นหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายก็ทำงานดีขึ้นนะคะเซลล์ก็ผลิตเลือดได้มากขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้ช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ดีเลยนะวิธีการวิ่งก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะเราจะวิ่งออกกำลังกายในบ้านนะคะโดยใช้ลู่วิ่งหรือเราจะวิ่งรอบบ้านวิ่งรอบหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่วัยไหนก็แล้วแต่นะคะจะวิ่งช้าวิ่งเร็วนะคะก็ดูจากความดูที่ความเหมาะสมของร่างกายนะคะแล้วก็อย่างน้อยสามสิบนาทีต่อวันนะคะห้าวันต่อสัปดาห์ถ้าใครทำได้อย่างนี้ก็รับรองเลยค่ะค่ะว่าหัวใจจะทำงานดีขึ้นนะคะ หรือถ้าใครอยากเอ่อชอบโยคะนะคะเขาบอกว่าการเล่นโยคะในท่าต่างๆเป็นประจำเลยนะคะก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อหัวใจได้เช่นกันทำให้หัวใจเนี่ยมีอัตราการเต้นที่สม่ำเสมอมีเลือดไหลเวียนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างดีลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้เช่นกันนะคะ หรือถ้าใครอยากเต้นนะคะเช่นแอโรบิกส์อย่างเงี้ยค่ะแอโรบิกส์ก็เป็นการออกกำลังกายอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ไม่จำเป็นจะต้องออกกำลังกายแบบรุนแรงหรือโลดโผนมากนักนะคะแต่ก็คือ เอ่อออกกำลังกายด้วยท่าทางต่างๆเงี้ยนะคะก็จะช่วยให้เพลิดเพลินด้วยนะคะถ้าเกิดใครมีเพื่อนฝูงเนี่ยมาชวนกันมาเต้นแอโรบิกส์เนี่ยนะคะก็จะทำให้มีความสนุกสนานแล้วก็หัวใจแข็งแรงได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะจริงๆแล้วการ เอ่อการบริหารร่างกายธรรมดาธรรมดาเลยนะคะอยู่กับบ้านเนี่ยก็ส่งผลดีต่อหัวใจเหมือนกันโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาด้านร่างกายที่ไม่สามารถออกกำลังแบบจริงจังได้นะคะอย่างเช่นที่เขาแนะนำค่ะก็คือการแกว่งแขนนะคะที่เขาบอกยืนอยู่กับที่แกว่งแกว่งแขนเนี่ยนะคะ เอ่อไปเรื่อยๆนะคะเอ่อสักประมาณ พันครั้งสองพันครั้งสามพันครั้งแล้วแต่เลยนะคะเอ่อห้าถึงสิบนาทีเนี่ยนะคะก็ลองลองดูนะคะหรือแม้กระทั่งการ ซิทอัพการออกกำลังกายที่เป็นท่าบริหารง่ายๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีวิธีการสอนนะคะเราดูจาก YouTube ก็ได้นะคะหรือลองทำดูเอ่อกระโดดตบหรือแม้กระทั่งวิดพื้นหรือแม้กระทั่งเอี้ยวตัวไปมาอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะซึ่งวิธีเหล่านี้ที่แนะนำอะค่ะก็บอกว่าจะบอกว่าเป็นวิธีที่เราทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะแต่ที่สำคัญคืออยากให้ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมออันนี้ก็จะช่วยให้หัวใจแข็งแรงได้เช่นกัน นี้เรามาดูเรื่องออกกำลังกายแล้วเราดูเรื่องอาหารกันบ้างนะคะอาหารก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของเอ่อ หัวใจแข็งแรงทำให้ไม่เกิดโรคหัวใจหรือไม่เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาวะหลอดเลือดหัวใจนะคะ อาหารที่บำรุงหัวใจให้แข็งแรงเนี่ยนะคะ ก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะคะนอกเหนือจากอาหารห้าหมู่ที่เราคุยกันไปหลายครั้งนะคะอันนี้ก็อยากจะเจาะเน้นเฉพาะอาหารที่เหมาะที่สำคัญกับหัวใจจริงๆนะคะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะอันแรกนะคะเขาแนะนำให้ทานอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมนะคะซึ่งเป็นสารอาหารจำเป็นที่ดีต่อสุขภาพหัวใจค่ะในหนึ่งลูกของอะโวคาโดเนี่ยนะคะจะมีโพแทสเซียมถึงประมาณเกือบเกือบพันมิลลิกรัมเลยนะคะหรือประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโพแทสเซียมที่ร่างกายต้องการนะคะอันนี้เขาก็จะพบว่าคนที่กินอะโวคาโดทุกวันเนี่ยจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้มากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอาการเสี่ยงต่อโรคหัวใจด้วยอันนี้ก็ต้องสำหรับคนที่เป็นโรคไตก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอะโวคาโดบ้านเราเดี๋ยวนี้ปลูกกันเองได้เยอะแล้วนะคะแล้วก็คนไทยเราก็รู้จักเอามาประยุกต์ใช้เป็นทำเป็นอาหารได้หลายๆประเภทนะคะทั้งเป็นสลัดเป็นน้ำปั่นหรือเอามาทำเป็น อาหารต่างๆเป็นขนมก็มีนะคะอันนี้ก็ลองไปเลือกทานดูนะคะ อาหารตัวที่สองค่ะอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือปลานะคะ ปลาเนี่ยไม่ใช่ทานแล้วฉลาดอย่างเดียวนะคะท่านผู้ฟังปลาเนี่ยช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะพวกปลาทะเลที่มีโอเมก้าสามมีกรดไขมันอิ่มตัวที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะพวกนี้จะไปช่วยดักจับไขมันนะคะแล้วก็เอาไปกำจัดทิ้งที่ตับนะคะทำให้หลอดเลือดหัวใจไม่อุดตันนะคะจากคอเลสเตอรอลนะคะมีคนทำการศึกษาด้วยนะคะว่าเขาลองให้คนประมาณสามร้อยกว่าคนเนี่ยทานปลาแซลมอนนะคะสามครั้งต่อสัปดาห์ติดต่อกันเป็นเวลาแปดสัปดาห์นะคะแล้วเขาก็ดูว่าคนที่ทานตัวนี้สามารถที่จะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะคะซึ่งจริงๆเราก็ มีการศึกษากันอีกหลายอย่างนะคะแล้วก็พบว่าพวกปลาทะเลทั้งหลายเนี่ยช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ลดความดันโลหิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้า ใครที่ชอบทานปลาอยู่แล้วนะคะก็แนะนำให้ทานปลากันได้ทุกวันเลยนะคะอย่างน้อยก็หนึ่งมื้อนะคะมีอาหาร เป็นปลานะคะที่มีโอเมก้าสามอันนี้ก็ช่วยได้เยอะ ตัวที่สามค่ะคือผักใบเขียวนะคะผักใบเขียวมีประโยชน์ในการช่วยในการที่ทำให้หลอดเลือดแดงทำงานได้แข็งแรงขึ้นนะคะจากผลการศึกษาเหมือนกันค่ะเขาเขาได้ลองทดลองกับผู้หญิงประมาณ สามหมื่น รายเลยนะคะคือให้ทานผักใบเขียวในปริมาณที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ให้ทานต่อเนื่องกันไปปรากฏว่าเขาก็ไปตรวจสุขภาพเขาบอกว่า คนที่ทานผักใบเขียวเป็นประจำนี่ก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะหลอดเลือดหัวใจทำงานดีนะคะแล้วก็หัวใจมีความแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าผักใบเขียวเนี่ยมันอุดมด้วยวิตามินแร่ธาตุแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระรวมไปถึงวิตามินเคที่ช่วยปกป้องหลอดเลือดแดงด้วยนะคะ แล้วก็อาหารอีกประเภทหนึ่งค่ะที่แนะนำก็คือพวกข้าวกล้องหรือแป้งไม่ขัดสีนะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่มีใยอาหารสูงนะคะแล้วก็พวกข้าวกล้องพวกนี้หรือข้าวซ้อมมือนะก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดไขมันได้ดีเลยนะคะ ก็มีการศึกษาเหมือนกันค่ะว่าถ้าเกิดเราทานข้าวกล้อง คือทุกมื้อเลยนะคะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ทานพวกขนมปังโฮลวีตอะไรต่างๆก็จะช่วยลดความดันโลหิตได้มากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับผลไม้ที่แนะนำนะคะก็จะแนะนำผลไม้ประเภทตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะซึ่งผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเขาบอกว่าช่วยลดความเครียดแล้วก็ป้องกันเรื่องของหลอดเลือดอุดตันได้ดีเลย นะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็เอ่อพวกเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยไปจับพวกเอ่อไขมันที่ไม่ดีไขมันเลวนะคะแล้วก็กำจัดออกไปได้นะคะถามว่าตระกูลเบอร์รี่มีอะไรบ้างนะก็เป็นพวก ผลไม้รสเปรี้ยวทั้งหลายเลยนะคะสตรอเบอรี่เชอร์รี่ราสเบอร์รี่นะคะซึ่งเดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยก็มีปลูกกันเองเยอะแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ลองไปหาทานดูนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงค่ะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเออเวลาที่ไปพบคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอ จะมีวิธีการวินิจฉัยหรือตรวจได้ยังไงว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เออเราก็ รู้ไว้นะคะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายหรือมีอะไรเกี่ยวกับโรคหัวใจเราจะได้ไปพบคุณหมอแล้วเราจะได้รู้คุณหมอจะทำอะไรกับเราได้บ้างนะคะอันแรกก็คือเขาก็ต้องซักประวัติปกตินะคะว่าเอ๊ะมีอาการที่บอกบอกถึงมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจยังไงบ้างนะคะแล้วก็ ต่อไปเขาก็จะอาจจะเป็นการตรวจร่างกายนะคะฟังการเต้นของหัวใจตรวจเลือดนะคะเพราะเราต้องดูระดับไขมันในเลือดดูภาวะเอ่อการหมุนเวียนของเลือดต่างๆนะคะแล้วก็บางคนก็จะสังเกตนะคะบางคนอาจจะได้รับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเวลาที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะหรือที่เขาเรียกว่า อี เค จี นะอันนี้ก็ตรวจดูว่าหัวใจเต้นเป็นปกติไหมนะคะหรือบางคนอาจจะต้องถ้าเกิดดูแล้วมีข้อบ่งชี้ว่าเอ๊ะมีข้อสังเกตว่าอาจจะเป็น เอ่อหัวโรคหัวใจหรือเปล่าเขาอาจจะให้เราไปวิ่งบนสายพานนะคะเขาเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะเคยวิ่งมาแล้วนะคะวิ่งเพื่อบนสายพานก็เพื่อกระตุ้นให้หัวใจทำงานได้เร็วขึ้นนะคะทีนี้ พอหัวใจทำงานเร็วก็จะแสดงผลออกมาได้ว่าหัวใจเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะหรือบางคนก็อาจจะต้องเอ่อถูกตรวจด้วยการใช้คลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่พอวิ่งสายพานเช่นผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้วิธีนี้แทนนะคะหรืออาจจะใช้วิธี ซี ที สแกนนะคะดูในเรื่องของปัญหาของหลอดเลือดหัวใจตีบตันในบางจุดอย่างเงี้ยนะคะก็จะสแกนดูนะคะก็จริงๆก็จะมีวิธีการตรวจของคุณหมออีกหลายๆวิธีนะคะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้นะคะหรือว่าลักษณะของการฉีดสารทึบนะคะเข้าไปเพื่อที่จะตรวจดูว่าหัวใจเส้นไหนตีบหรือเปล่านะคะ วิธีการตรวจเหล่านี้ค่ะคุณหมอเขาก็จะแนะนำวิธีที่เหมาะสมนะคะกับคนไข้แต่ละรายไปนะคะ ก่อนจะจบนะคะก็อยากจะฝากเรื่องอีกเรื่องนึงนะคะเกี่ยวกับภาวะหัวใจเต้นผิดปกตินะคะอันนี้ก็พบเจอกันมากในผู้สูงอายุนะคะคือเต้นเต้นผิดจังหวะนะคะคือเต้นผิดจังหวะหมายความว่าบางทีก็อาจจะเต้นช้าไปหรือเร็วไปนะคะคือเต้นไม่สม่ำเสมอนะคะอันนี้ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะมีภาวะความดันสูงไขมันในเลือดสูงหรือมีโรคประจำตัวต่างๆ พวกคนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการวิงเวียนหน้ามืดตาลายใจสั่นนะคะพวกนี้ก็อาจจะต้องพบแพทย์โดยเร็วนะคะ เพื่อที่จะทำการรักษาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเต้นช้าผิดปกตินะคะอันนี้ก็ คือช้าต่ำกว่าหกสิบครั้งต่อนาทีนะคะอันนี้ก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นไปก็ได้นะคะวิธีการรักษาก็เอ่อมีหลายวิธีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เอ่อเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจที่เรียกว่า pacemaker นะคะอันนี้ก็เอ่อผู้สูงอายุเนี่ยก็ถูกแนะนำให้ใส่ pacemaker เนี่ยกันบ่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอันนี้เครื่องตัวนี้มันจะไปช่วยให้หัวใจกระตุ้นหัวใจทำงานได้ปกติมากขึ้นนะคะคือถ้าเกิดหัวใจเต้นช้าลงก็จะเป็นเหมือนเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่จะช่วยทำให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกตินะคะอันนี้ก็จากประสบการณ์ เอ่อที่เกิดเจอมานะคะอย่างคุณย่าวันนี้คือพอท่านอายุสักประมาณสักเก้าสิบแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำให้ใส่ตัว pacemaker เนี่ยนะคะเพื่อเพื่อที่จะให้หัวใจเต้นปกติเพราะหัวใจท่านเริ่มเต้นช้าลงนะคะเครื่องนี้ก็จำได้ว่าใส่ไปก็ เอ่อทำงานได้เป็นสิบปีเลยนะคะคุณย่าเนี่ยเอ่อใส่เครื่อง pacemaker เนี่ยจนกระทั่งแบตหมดเลยนะคะสิบกว่าปีก็ต้องไปเปลี่ยนเครื่องใหม่นะซึ่งเครื่องนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันก็ช่วยทำให้หัวใจเต้นได้ปกติทำงานได้ดีขึ้นนะอย่างสม่ำเสมอเป็นปกติ เอาละค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็หวังว่าเรื่องโรคหัวใจนี่ก็เป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุควรจะต้องให้ความสำคัญมากเลยนะคะก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ